ใครยังใส่อีโมจิไม่เป็นคอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า การใส่อีโมจิในข้อความทำให้ข้อความของเราน่าดูน่าชมน่ารักตะมุตะมิขึ้น ใครที่ใส่เป็นแล้วเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แต่สร้างเงินในอากาศเชื่อค่ะว่าหลายคนยังทำไม่เป็น แล้วก็สงสัยว่าเขาไปเอาอีโมจิพวกนี้มาจากที่ไหน ตามสร้างเงินในอากาศมาเลยจ้า เดี๋ยวสร้างเงินในอากาศทำให้ดู เข้ามาที่หน้าเพจของเราเลยค่ะ กดที่ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะ เพื่อพิมพ์ข้อความตามปกติเลยจ้า เพื่อนๆเห็นปุ่มนี้ในคีย์บอร์ดไหมคะ เพื่อนๆกดค้างเลยค่ะ ในนี้มีอีโมจิเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานกัน ไม่ผิดกฎชุมชนนะคะ ใส่อีโมจิแล้วข้อความเราจะน่ารักตะมุตะมิขึ้นมาเลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ